นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปวิดีโอแป๊บ แม่งเดี๋ยวแม่งโรงงานแม่งจะหาว่าไปยัดป้ายความผิดให้มัน ถ่ายไป ความจริงแล้วว่าล็อตแม่งเดือน 5เลย แสดงว่าคำตอบแม่งมั่ว พี่ไปซื้อเนี่ยไล่ตะเวนซื้อตอนนั้นที่ราชพฤกษ์เมื่อวานเสาร์ แต่มันก็จะมีล็อตเดือน 1ด้วย